เนื่องจากแอดก็สนใจนั่นแหละเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ แล้วก็อยากจะเอาข้อมูลของน้ำมันเนี่ยครับมาลองทำโมเดล prediction ดูนะครับ ลองดูว่าสัปดาห์ต่อไปนะครับ หรือในอนาคตเนี่ยราคาจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับทุกท่านนะครับอืมแต่ประเด็นคือพอแอดไปหาข้อมูลของราคาน้ำมันแล้วครับ ซึ่งในเน็ตก็มีเยอะแยะนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนในตลาดเนาะเขาก็มีประกาศราคาหมดนะครับ แต่ประเด็นคือโมเดลจากข้อมูลเนาะไม่สามารถทำโมเดล prediction ได้นะครับนี่แอดทำใน Excel นะแล้วก็มีการ warning แบบนี้อืมก็คือมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขียนว่าการ forecast เนี่ยครับไม่สามารถสร้างได้ เพราะว่า timeline ของคุณนะไม่มีช่องว่างนะครับ หรือไม่มีพื้นที่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลนะครับ หรือตัวเลขของคุณเนี่ยตามไทม์ไลน์นะครับ มี gap นะครับที่ระยะห่างกันของข้อมูลนะ ไม่ได้แบบคงที่นะเพราะว่าอะไรครับ ถ้าลองดูจากตัวรูปนะ เดี๋ยวแอดจะซูมไปให้ นี่ ข้อมูลแรกเนาะตรงนี้อยู่ข้างล่างสุดนะ อันนี้คือข้อมูลของวันที่หนึ่งเดือนสามใช่ไหม แล้วมันมีบอกว่าราคาน้ำมันในแต่ละอันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่ะนี่รู้แล้วเนาะ ต่อมาเป็นข้อมูลของราคาน้ำมันวันที่สองก็โอเคเนาะใช่ไหม ต่อมาอีกหนึ่งวัน แต่ประเด็นคือเนี่ยครับ มันโดดมาจากสองเนี่ยมาเป็นวันที่สี่เดือนสามใช่ไหมวันที่สามหายไปใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาวันที่ห้าแล้วก็โดดวันที่วันที่แปดบวกไปทั้งสามวันเนี่ยแล้วก็กลับมาที่วันที่หนึ่งนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆแต่ถ้าทุกท่านสังเกตนะจะเห็นได้ว่าตัว field เรื่องของวันและเวลาเนี่ยครับ มันมีความห่างนะครับที่ไม่คงที่ใช่ไหมอย่างเนี้ยห่างกันหนึ่งวัน อันนี้ห่างกันสามวัน อันนี้ห่างกันสองวันเนาะ อันนี้ห่างกันหนึ่งวัน แล้วก็นี่เป็นสามวันเป็นต้น อืม ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นข้อจำกัดนะครับของตัวโมเดลพวก time series ต่างๆนะนะครับ ถ้าทุกท่านทราบเนาะโมเดลในการทำ prediction ครับ หลักๆจะมีแบ่งเป็น สอง แบบนะ แบบแรกคือ time regression นะครับ เราต้องมีความสัมพันธ์ของตัวแปร y และตัวแปร x นะครับ จะมีกี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอการทำอีกโมเดลหนึ่งเรียกว่า time series เนาะ ความสัมพันธ์ของข้อมูลของคุณเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับเวลาใช่ไหม ซึ่งไอ้เรื่องข้อมูลราคาน้ำมันเนี่ยครับ มันเป็นแบบ time series ใช่ไหม เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตามเวลา อืม อันนี้ก็เป็น issue หนึ่งนะที่ผมก็เออเจอแล้วก็เออเราก็ลืมนึกไปว่ะนะครับ แล้วก็พอเจอแล้วเราก็อยากจะแชร์ทุกท่านนะว่าเออบางทีทำโมเดล prediction อะไรเงี้ยมันก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเรื่องของ gap ของข้อมูลเนาะก็เป็นหนึ่งในข้อจำกัดของตัว time series นะครับ ส่วนวิธีการแก้ข้อมูลแบบนี้เนาะถามว่าแก้ได้ยังไงนะครับ ก็ผมว่าวิธีง่ายสุดนะก็คือทำให้ช่องว่างนะครับ ระหว่างข้อมูลเนี่ยมันมีระยะห่างที่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นห่างกันหนึ่งวันก็ต้องห่างกันหนึ่งวันตลอดเนาะนะครับ อาจจะเลื่อนหยิบนะครับข้อมูลออกไปนะครับ หรือเพิ่มข้อมูลเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่